ลูกบอลหันษาเห็บหมาพาเลิกสีครับผมเย้ สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วแก๊งเห็บหมา อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบ
ไปดูใต้คลิปเอาเอง
น่าจะเกินแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมเล่นเกมชื่อเกมว่า
วงล้อหันษา
วงล้อเห็บหมาหันษาพาลูกบอล ชื่อเกมว่าลูกบอลหันษาเห็บหมาพาเลิกสีครับผมเย้เราจะหมุนลูกบอลโดยจะมีพวกเราอยู่ยืนอยู่ล้อมรอบถ้าใครคนใดคนหนึ่งโดน ก็หมุนใหม่คนที่โดนจะโดนให้ครบห้าพอยต์ แล้วเราก็จะไปทำโทษกันโอเคพอเข้าใจไหมก่อนชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม
เดี๋ยวก่อนพี่ต้น คนเราไม่พอ
เชฟจะหาคนมาจากไหน
ทำไงดีอะ
เชฟจะใช้วิธีไหนในการหาคน เราจะปลุกศพขึ้นมาเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
แล้วเชฟจะปลุกด้วยวิธีไหน
ต้องมีน้ำมนต์น้ำมนต์
เอาโอเค อันนี้คือน้ำมนต์นี้จะทำให้
ฟื้นเลยเนี่ยฟื้นเลยเนี่ย
เฮ้ยฟื้นฟื้นฟื้น ฟื้นเราจะมีคนมาเล่นเกมกับเราหนึ่งคน หันไปสวัสดีกล้องหน่อยดิ
เฮ้ยนี่ งวงเงียด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟรู้สึกว่าเชฟจะปลุกมาผิดวิธีนะดูตาเหล่เลย
เอาอีกครั้งไหม
ผิดสูตรใช่ไหมเดี๋ยวเรา อี พี หน้าอาจจะปลุกขึ้นมาแล้วเป็นง่อยก็ได้ โอเคเราไปเล่นเกมกันเลยครับผม เกมที่หนึ่งพร้อม ไป
ลุกได้แป๊บเดียวนอนอีกแล้ว
เสกสรรหนึ่งคะแนนครับผม
อุ๊ยดับ
คะแนนที่ไม่มีใครอยากได้
รอบสองไป ครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรอบกำลังจะมา
หัวบอล
เดี๋ยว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  เฮ้ยนับหนึ่งแล้วนะ
ไอ้นี่นะ
โดนโดน
โดนโดนเลย
โดน
โดนมาหัว
โดนหนึ่งนะ นู่นนู่นนู่น
เยี่ยมยัง เดี๋ยวก่อนตอนนี้โดน หนึ่งคะแนนโดนเออโดนโดน เหนื่อย ต่อไปเป็น รอบที่สามกูว่ากูลงโทษตัวเองอยู่ตอนนี้ อ่าพร้อมพร้อมเหนื่อยนะเริ่มไปแล้วนะ
โอ้ ย
กันเลย
เอ้ย
ดูดู
โอ้
จากกันด้วยดี โดนโดน
โดนแชมป์ก่อน
โดน
โดนแชมป์ก่อน แชมป์หนึ่งคะแนน ตบมือ
เราที่สี่ป่ะ
พร้อมพร้อมตอนนี้สิ
มีแหงโดนด้วยเนี่ย
เออ
ตอนนี้จะขึ้นบนแล้วนะฮะให้หมอบก่อนฮะให้หมอบก่อนนะ
เอ้ย
กูบอกกันแล้วกูบอกกันเหรอ กูบอกแล้วเอาบอกกัน
ลงแล้วลง โดนโดน
โดน โดนแชมป์แชมป์สองคะแนน
ไอ้ยังไม่โดนเลยสัตว์
นอนนานเกิน รอบที่ห้าครับผมพร้อม อ่ะ ไปพร้อมนะ
มาเนี่ย
ไม่มาอีกแล้วโอ้
มันต้องขึ้นแถวเนี่ย
มันโดน
โอ้ อ้าว อ้าว หัวเตะหัวเตะ มันขึ้นตรงนี้ ลงไง เนี่ย
โดนคนรู้จังหวะขึ้นนะ
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะรอบที่หกมาแล้วนะคะ
เหลือมา ไม่ลบจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละ
เอ้ยเอ้ยยาก
มันมาอีกแล้วจ้า
อุ้ย อุ้ยอีกแล้ว ยากอ่ะเอาทางเดิม
โดสามคะแนน
เอาทางเดิม
เกมเป็นอะไร
นับสกอร์หน่อย
โดสามคะแนนเสกสรรหนึ่งหนึ่งแชมป์
เชฟโก้
สอง เชฟโก้
สาม
หันหน้าคุยกับกล้องหน่อยเราซีโอ
ไม่ถนัดว่ะหมุนไปทางนี้ไม่ถนัดว่ะ
เออทางนี้เอาทางนี้เออ
เออทางนี้ดีกว่าว่ะเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นเชือกยังไม่ตึงอ่ะหลบหลบก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้ามา
โอ้มันขึ้นแล้ว
อุ้ย กูอีกแล้วกูว่ากูโดนอีกแล้ว กูอีกแล้ว
เชฟโก้หนึ่งคะแนน ต้องไปวางแผนตอน อ่ะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ ถึงแล้วนะครับ
อู้โอ้โหอุ้ยไม่ไม่ เนี่ย
บินแล้วนะครับ
ขาไม่มีแรงอะ
ยังไม่ทันได้บินเลย
ไม่ ไม่มีแรงโดดแล้วอ่ะ
ผมว่าเอาห้าเอาห้า เอาห้าเอาห้า
ไหวเหรอ โอ้หัวเนี่ยมีแล้ว
ไม่มีจีเจเดี๋ยวขอขึ้นข้างบนแล้วกันนะตกนะ พร้อมแล้วนะจะปล่อยเชือกแล้วนะ
มาทำไม
ตั้งใจนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่สันยังเกียนอ่ะ
แต่หมุนข้างบนไม่ค่อยเวียนหัว
สีสันนอนไม่ลุกเลย
เชฟโก้สองคะแนน รอบต่อไปครับผมพร้อม
ไม่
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 ไม่เหมือนกัน ไม่เล่นแล้ว
ขาไม่มีแรงแล้วเนี่ย
ไปไปไป จะปล่อยเชือกแล้วนะจะปล่อยเชือกแล้วนะจะปล่อยแล้วนะ
นี่เหรอ
ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะ
โอ้ยโอ้โห โอ้โหแถวนี้แรงอ่ะ แถวนี้แรงอ่ะ
ไปพบกับบทลงโทษกันเลยครับผม บทลงโทษของเราก็คือ ใช้บอลสีปาใส่ผู้โดนบอลเมื่อกี้งงไหมไม่งงเนาะตามจำนวนครั้ง
งงทำไมก็ต้องถืออะไร
ถือไปก่อนพร้อมไปหนึ่งสอง
เอานะ ไอ้ย
โอ้ แล้วกู
อ่ะคนต่อไปเป็นเชฟโก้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 กี่ครั้งครับผมสาม
สองครั้ง
สอง
เออ
อ่ะ
เอาเอาเอา
เออเพิ่มสีเพิ่มสี อ่ะเพิ่มก่อนอ่ะ
เอียงข้างอะไรเอียงข้างอะไร
อ่ะพร้อมพร้อมเชฟโก้พร้อมไหมสองครั้ง
มาโอ้
พร้อมไหม
เป่าแรงเป่าแรงโอ้
เชฟโก้อ่านหน้ามาตรงเชฟโก้พร้อมไหม
โอ้ มา ลง
ไปตรงตรงตรง
ลงลงทุนสองนะ
เชฟตรงเชฟ
ลงทุนสองนะ
อย่าลบลบมาคูณสอง
เอ็งบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกตอนแรกก็โดนตัวแต่ลมมันเล้า
ลบอะ
สารชาตยานนักบอลเข้าสิงไงโหงแม่ง
ลบ มาอีกสองลูกอีกสองลูก
อ่ะเราที่สองเราสองพร้อม
ลูกเดียว
เออ
เราที่สองพร้อม พร้อมหลับตาไว้เชฟ
รับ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 
หนึ่ง
หนึ่ง
สองไป
สอง
เรียบร้อย ต่อไปเป็นแชมป์สองครั้งอ่ะใครจะเป็น
มา มา
ทิ้งไหม
มา
มา แชมป์บทลงโทษแชมป์คือเท่าไหร่สองโอเคอ่ะ
สองสอง อ่าจะมามาเกลืออะไรกันมาเกลืออะไรกัน
อ่ะพร้อมไป
ไอ้เหี้ยแต่กูก็โดนสี
ไม่โดนว่ะ
เอาไม่โอ้ไม่โดนไม่น้ำป่าบ่
ไม่โดนไม่นับเหลือเหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียวอ่ะเชฟเชฟเพชรฆาตที่
ไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
อยากจะโดนอยากโดนบอลจังอะ
อ่ะต่อไปเป็นโดครับผมไปโด
ไม่สนุกเลยอ่ะ
ใครจะเป็นเพชรฆาตให้โด
โอ้โห
มุมกล้องมุมกล้อง
มา
แอมถอยไปอ่ะ
โด
เอา
เดี๋ยวนะโดห้าลูกพร้อมไหมครับ
ไม่
ไม่พร้อมหลับตาไว้หลับตาไว้
เออพี่โดนเร็วๆไม่เห็นตรงนี้อ๋อ
หลับตาไว้โดหลับตาไว้
แก้มข้างล่าง
มาเอาละครับหนึ่ง
หนึ่งสองไป
เฮ้ย
เหนึ่งเม็ดโดนไปแล้ว เม็ดที่สองพร้อม
ถอยไปอีกถอยไป
เฮ้ยมันเป็นฝุ่นนะเอาเอาสีมาล้างฝุ่นได้แล้ว
เดี๋ยวโดนโดนถ่ายอ่ะ
เอาสีมาล้างฝุ่นหน่อยสีล้างฝุ่นหน่อย
โอ้โห
ฝุ่นเยอะอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เม็ดที่สองโดพร้อม
อ่ะล้าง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 เฮ้ย เฮ้ยเป็นฝุ่นอีกแล้ว
เม็ดที่สามพร้อมยัง
ไม่ไม่สนุกอ่ะ
เม็ดที่สามพร้อม
หนึ่งสอง
เม็ดที่สี่พร้อม
เอาอีกตัวล่าง
เม็ดที่สี่พร้อมยังไป
เฮ้ยเติมสีหน่อยเติมสีหน่อยเออเติมสีหน่อยเออเฮ้ยจะต่อเนื่องได้ไงเออ
เยอะสะใจเยอะ
ตลกดีตลก
เอาตลกดีตลกดี
โอ้โห
เออมาหนึ่ง
เม็ดที่สิบไปสอง
สองสาม
เม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้าย
อยากกลับบ้าน
โดน
ง่ายเอาหน้าอกหน้าอกหน้าอกเออ
เออ เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมสีเติมสีเติมสี
เออเติมสี
โอ้ เม็ดสุดท้ายพร้อมเม็ดสุดท้าย หลับตาไว้เอาไปเดินสองไป
ไอ้สัส
เอาใส่ไว้เก็บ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 กัดหน่อย
ไม่สนุก
โอเคครับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แก๊งเห็บหมาของพวกเราด้วย อยากให้พวกเราทำอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ